เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy M55 มาพร้อมกับกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล หน้าและหลังเลยนะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 7 Gen 1 การชาร์จที่เร็ว 45 วัตต์ในราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy M55 เปิดตัวแล้วนะครับที่ประเทศบราซิล แล้ววันนี้นะครับปกติแล้วสมาร์ทโฟนตระกูล M Series เนี่ยจะมีสเปคที่เหมือนกับ A Series แต่ลดในเรื่องของต้นทุนด้านวัสดุลงนะครับ แต่สำหรับ M55 กลับมีสเปคที่แตกต่างจาก A55 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซตนะครับ การชาร์จไปจนถึงหน้าจอด้วย Samsung Galaxy M55 มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED Plus ขนาด 6.7 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus ทั้งมีค่า refresh rate 120 Hz สามารถเร่งความสว่างได้สูงสุดถึง 1,000 นิต และรองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วย Galaxy M55 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 1 นะครับ RAM 8 GB ROM 256 GB Micro SD card สามารถเพิ่มได้นะครับ มาพร้อมกับ One UI 6.1 พื้นฐาน Android 14 นะครับ การันตีอัปเดต 4 เวอร์ชัน5 ปี โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีกล้องหลัง 3 ตัวครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล OIS กันสั่น Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 45 วัตต์ Super Fast Charging 2.0 แบตเตอรี่ 70% ภายในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ มือถือรุ่นนี้มีวางจำหน่าย 2 สีครับ ได้แก่สี Dark Blue แล้วก็ Light Green นะครับ ในราคา 2,999 เรอัลบราซิลนะครับ หรือประมาณ 21,000 บาท เปิดให้พรีออเดอร์แล้วที่บราซิลนะครับ คาดการณ์ว่ามือถือรุ่นนี้ก็คงนำมาขายนอกประเทศบราซิลด้วยเช่นเดียวกัน เข้าไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย